ก่อนหน้านี้ มีการทำ ไอ โอ ก่อนที่จะมาพบกันวันที่ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีการทำ ไอ โอ ปล่อยข่าว ทั้งพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุวิมล ทั้งบิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานว่ามีความขัดแย้งกันอย่างรุนแรง มีการทำ ไอ โอ กัน กระหน่ำ โดยมีทีมข่าวของ สื่อบางช่อง ที่สังกัดของ ในเครือของอดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ อักษรย่อสอเสือ พี่น้องประชาชนคนไทยในประเทศพี่น้องข้าราชการตำรวจทั่วประเทศ ฟังไว้นะครับอันนี้เป็นเรื่องจริงที่สามารถพิสูจน์ได้ หลังจากที่มีการทำ ไอ โอ มาแล้วประมาณเดือนกว่า ทำให้พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน นะครับ ได้มีการถูกกล่าวหา ว่าพัวพันกับการเปิดเว็บพนันออนไลน์ของมินนี่ มีการรับโอนเงิน จากบัญชีม้าของนายพุทธิพงษ์ภูลศรีกับนายคันชิต สองสมาน เข้าบัญชีของพันตำรวจโทคิด ซึ่งเป็นรองผู้กำกับ สืบสวนสำโรงเหนือ ในคดีมินนี่ ได้มีการ สั่งดำเนินคดีเป็นสองส่วน ส่วนหนึ่งส่งสำนวนคดีในภาคของเอกชนก็คือมินนี่กับพวก ที่เปิดเว็บพนันออนไลน์ ให้กับอัยการคดีพิเศษส่วนเจ้าหน้าที่รัฐแปดคน ที่เป็นลูกน้องของบิ๊กโจ๊ก ส่งสำนวนให้อัยการคดีทุจริต ต่อมา มีการแจ้งข้อกล่าวหา พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานกับพวกอีกห้าคน และส่งสำนวนไปยังปปช ปปชจึงได้มีคำสั่ง ให้รับไต่สวนมูลฟ้องเองเมื่อวันที่ สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ส่วนอีกแปดคนในคดีที่อยู่อัยการปปชก็บอกให้เรียกสำนวนกลับคืนมาด้วยแต่ ขัดข้อกฎหมายมาตรา หกสิบห้า พรบปปช จึงถึงวันนี้ปปชยังไม่เคยทำหนังสือมาถึงตำรวจที่ทำคดีนี้และก็ สำนักงานอัยการสูงสุดแต่อย่างใด การทำคดีของปปช เป็นการขัดคำสั่งของตัวเองในการผิดพรบปปชมาตรา หกสิบห้า คดีที่อยู่ในความดูแลของพนักงานอัยการ กฎหมายของพรบปปชบอกว่ามาตรา หกสิบห้า ให้เรียกสำนวนคืนได้เฉพาะตำรวจเท่านั้นแต่นั้นสำนวนที่อยู่อัยการอยู่ศาลไม่สามารถเรียกคืนได้ ดังนั้นปปชจึงยังไม่กล้า ส่งหนังสือถึงสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ดีถึง หัวหน้าพนักงานสอบสวนพลตำรวจเอกธนาชูวงศ์ในคดีมินนี่ก็ดี และ ส่งถึงอัยการคดีทุจริตประพฤติมิชอบ ก็ดี อันนี้คือมันเป็นสิ่งที่เราทำให้เห็นว่า หลังจากที่มีมติปปช ไปแล้วเมื่อวันที่สี่มีนาคม วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม ผ่านมาแล้วยี่สิบวัน ทางปปชยังไม่มีหนังสือมาถึงทั้งสามหน่วยงานแต่อย่างใด มันทำให้เห็นว่าปปช ก็เริ่มรู้ว่ามีปัญหา ต่อมามีการประชุมของอัยการสูงสุดให้คณะพนักงานอัยการทุกแห่ง ที่สังกัด อัยการทุจริตอัยการคดีพิเศษอัยการต่างๆมาลงความเห็นว่า สำนวนคดีของแปดตำรวจที่มีพันตำรวจเอกภาคภูมิพิสมัย ที่ปปชเรียกกลับคืนจำนวนแปดคนนั้นที่อยู่ในมือของอัยการ ทุจริตนั้น ทุกคนมีความเห็นว่าอย่างไร ผลมติแปดต่อสอง สองคนคืออัยการเจ้าของสำนวน อีกคนหนึ่งเป็นอัยการคดีพิเศษอธิบดีอัยการพิเศษ มีความเห็นให้ส่งสำนวนคืนให้กับปปช ส่วนอีกแปดท่านมีความเห็นว่า กฎหมายพรบปปช ต่ำกว่ากฎหมายของอัยการ จึงมีมติไม่คืนสำนวนการสอบสวน แปดนายตำรวจที่ปปชเรียกคืนที่อยู่ในมือของสำนักงานอัยการคดีทุจริตคืนให้กับปปช หากหนังสือของปปชส่งมาถึงสำนักงานอัยการสูงสุดเมื่อไรหรือส่งให้กับสำนักงานอัยการคดีทุจริตเมื่อใด โฆษกของสำนักงานอัยการสูงสุดจะมีการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการในการเปิดเผยมติ ที่ประชุมลงความเห็นว่าไม่ส่งสำนวนคดีแปดคน ที่ในคดีของมินนี่ ที่มีแปดตำรวจที่นำโดยพันตำรวจเอกภาคภูมิพิสมัยกับพวกรวมละแปดคนที่อยู่ในมือของอัยการคดีทุจริตให้กับปปช ไปดำเนินคดี อย่างแน่นอน พี่น้องประชาชนคนในประเทศ เมื่อสำนวนคดีหลัก ที่ทางปปชส่งสำนวนคืนมาให้พนักงานสอบสวนและพนักงานสอบสวนได้มีคำสั่งฟ้องไปยังพนักงานอัยการคดีทุจริตแล้วทุจริตแล้วปปชไม่สามารถเรียกกลับคืนได้จะเหลือแค่สำนวนคดีของบิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานกับพวกรวมห้าคนเท่านั้นที่อยู่ในมือของปปช ชมรมนิติกรรมได้มีการดำเนินคดีกับ กรรมการปปชชุดใหญ่จำนวนสี่คนที่ลงมติสี่ต่อหนึ่งในข้อหาเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่ไม่ชอบตามมาตราหนึ่งห้าเจ็ดฐานปฏิบัติหน้าที่ไม่ชอบตามคำสั่งของพรบปปชมาตราหกสิบห้า ที่กระทำโดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย ได้มีการร้องทุกข์กล่าวโทษที่ปปปแล้วก็ส่งสำนวนภายในสามสิบวันให้กับปปชไปดำเนินการซึ่งปปชก็จะมีคณะกรรมการในการพิจารณาในสำนวนคดีที่ปปชเป็นจำเลยเสียเอง ผมก็มั่นใจว่า ในอดีตที่ผ่านมาการขึ้นเงินเดือนของปปช การที่มีการทุจริตของเลขาธิการปปชในอดีตนายประหยัดที่มีความร่ำรวยผิดปกติ ยังถูกศาลลงโทษได้นะครับดังนั้นผมยังเชื่อว่าคนดีในปปชยังมีอยู่ ต่อมาผมได้มีการดำเนินคดีกับ อนุกรรมาธิการปปชนะครับรวมทั้งคุณสุภาปิยจิตกับพวกรวมแล้วสี่คนในข้อหาเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่ไม่ชอบตามมาตราหนึ่งห้าเจ็ด ในการออกเลขรับคดีคดีใหม่ซึ่ง คดีที่พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานกับพวกรวมห้าคน มันไม่ใช่เป็นคดีใหม่มันเป็นคดีที่เกี่ยวพันต่อเนื่อง ตามที่เลขาธิการปปชได้มีการแถลงข่าวว่ามติปปชสี่ต่อหนึ่ง มีความเห็นว่าคดีของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานกับพวกรวมห้าคน มีความเกี่ยวข้องกับคดี ของแปดตำรวจ ที่นำโดยพลตำรวจเอกภาคภูมิพิสมัยเป็นสำนวนคดีเดียวกันจึงขอคืนทั้งสำนวนทำให้เห็นชัดได้ว่าการที่อนุกรรมการปปช ได้มีการออกเลขคดีใหม่ตามคำสั่งของคุณสุภาปิยจิต ที่มีความสนิทสนมกับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานนั้น นะครับถือว่าเป็นการกระทำที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายผิดทั้งระเบียบและการกระทำที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายตามมาตราหนึ่งห้าเจ็ดผมจึงได้ร้องทุกข์กล่าวโทษต่อปปปให้ส่งสำนวนคดีนี้ภายในสามสิบวันให้กับปปชไปดำเนินการ นะครับ ต่อมา เรื่องดังกล่าวนะครับ ได้มีการ เข้าทาง อดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ อักษรย่อสอเสือซึ่งได้มีการวางแผน มาเป็นขั้นเป็นตอนเป็นระยะเวลาไม่น้อยกว่าสองเดือน สิบแปดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พลตำรวจเอกสอเสืออดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพร้อมกับรักษาราชการผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ รวมทั้ง เศรษฐี เจ้าของพลังงาน ที่รวยอันดับหนึ่งของประเทศไทย อักษรย่อสอเสือ รวมทั้งเจ้าของปิโตรเลียม ที่ขึ้นชื่อ มีปั๊มน้ำมัน นะครับ ขึ้นต้นด้วยบอยใบไม้รวมสี่คน เข้าพบคุณทักษิณชินวัตรที่บ้านจันทร์ส่องหล้าในเวลาสองทุ่ม มีการเปิดดีลลับกัน โดยมีการเสนอให้รักษาราชการ คนที่รักษาราชการอยู่ปัจจุบันนี้ก็คือคุณกิติรัตน์พันเพชร รักษาราชการผบ.ตร.ในวันดังกล่าว เศรษฐีทั้งสองคนที่มาจากพลังงาน แล้วก็มาจากปิโตรเลียมที่เป็นเศรษฐีอันดับหนึ่งของเมืองไทยต้นๆซึ่งเศรษฐีพลังงานเนี่ยนะครับรวยกว่าเจ้าสัว ซีพีด้วยซ้ำไป นะครับ ต่อมา หลังจากที่มีดีลลับกันเรียบร้อยมีการตกลงให้ รักษาราชการกิติรัตน์พันเพชรเป็นรักษาราชการผบ.ตร.ในวันที่สิบ ถัดมา นายกรัฐมนตรี ได้มีการเรียกพลตำรวจต่อศักดิ์สุวิมลแล้วก็พลตำรวจสุรเชษฐ์หักพานไปพบที่ทำงาน ซึ่งได้มีการ บังคับให้ทั้งสองคน ไปจับมือกอดคอกันที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ โดยมีข้อแม้ว่า หากทั้งสองคนจับมือปาหีในการชักแฮนกันแล้วจะไม่มีการย้าย ทั้งสองคนออกจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ซึ่งคนที่เขียนสคริปต์นี้ เป็นทนายความคนหนึ่งของพรรค เพื่อไทย โดยแท้จริงแล้วนายกรัฐมนตรีเนี่ยได้มีการทำหนังสือ ให้ช่วยราชการตั้งแต่ตอนเช้าแล้ว เพียงแต่ไม่ยอมบอกความจริงให้กับทั้งสองคนทราบ ตามที่มีผู้สั่งการ เมื่อวันที่สิบแปดพฤษภาคมเมื่อวันที่สิบแปดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเวลาสองทุ่มที่มีการดีลลับกันแล้ว ต่อมา หลังจากที่มีการให้ทั้งสองคนมากอดปลายหีกันแล้ว จูบหวานกันแล้ว ทั้งนั้นที่สองคนไม่มีความขัดแย้งกันแต่เป็นเหตุที่ให้บังคับให้มาแถลงข่าวที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ทำให้กระแสสังคมไม่พอใจเป็นอย่างมาก ถึงการจูบปากจ้าจ๋ากันระหว่างพลเอกต่อศักดิ์สุขวิมลกับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน เพราะทั้งสองคนเนี่ยไม่ได้เป็นผู้ขัดแย้งกันมาตั้งแต่แรก ทั้งสองคน จึงไม่รู้จะพูดยังไงเพราะเป็นคำสั่งของนายกรัฐมนตรีที่มีการบังคับมาหากไม่ทำตาม